ครับ วีโก้เสียงดังออกหน้าเครื่อง เดี๋ยวว่า เราต้องเกิดความเสียงดัง แต่ถ้าเกิดปัญหาก็เปลี่ยนลูกรอกไดชาร์จครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนลูกรอกไดชาร์จกัน ไปครับก็ยิงลูกรอกตัวนี้ออกนะครับ ก็อื่นก็ ปักแบน เงี้ยฝานี้ออกมาครับ นี่ครับคือมือพิเศษผม ใช้หัวน็อต มาเชื่อมทำครับ เสียบลงไปปึ๊บ แล้วก็ปืนลมยิงออกเลย นี่ครับ เรียบร้อยครับ ออกมาแล้ว ตัวปัญหาครับวีโก้เป็นทุกคันครับ Vigo Fortuner ของมันเร็ว โอเคต่อไปก็จะใส่อันใหม่กันครับ ครับ อันนี้ลูกรอกตัวเก่า อันนี้ตัวใหม่ เป็นเหมือนแบบตัวเก่าครับ หมุนฟรีได้ อันนี้ตัวใหม่เป็นแบบตายตัวเลย อันนี้ก็ราคาหลักร้อย อันนี้1,000 กว่าบาท ก็มีให้เลือก2แบบครับ แล้วแต่ลูกค้าจะใช้แบบไหน โอเค ลูกค้าก็เลือกแบบนี้ครับ แล้วแต่สะดวกครับ น็อตเบอร์ 22จัดไป โอเค เรียบร้อย ต่อไปก็ประกอบ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสตาร์ทกันว่าเป็นยังไงเอ่ย เงียบกริบ เก่าครับเสียงดังจากลูกรอกไดชาร์จครับ โอเค อันนี้เปลี่ยนเป็นแบบลูกรอกตายตัวครับผม นี่นะครับ Vigo Fortuner Common Rail ครับ เป็นเหมือนกันหมดเลย พอใช้ได้ไประยะหนึ่งประมาณสัก100,000 โลขึ้นครับ ก็จะเสียครับ หมุนฟรีได้ซ้ายขวาเนี่ยทำให้มันเสียงดัง หน้าเครื่องฝั่งคนขับใต้กรองอากาศสังเกตดีๆครับเสียงดัง ถ้าเสียงดังมาจาก หน้าเครื่องฝั่งคนขับแถวๆกรองอากาศครับ สันนิษฐานเบื้องต้นเลยครับลูกรอกไดชาร์จตัวนี้ครับผม เปลี่ยนได้เลยครับ ถ้าเป็นตัวแบบนี้ก็1,000 กว่าบาท แต่ถ้าเป็นแบบตายตัวก็หลักร้อยครับผม แล้วแต่ชอบเลย โอเค